กูหมูสามชั้น ไขมันกูอัด มึงแดกไม่หยุด หลอดเลือดมึงจะตันตาย กูหมูกรอบ หนังแตกมันเด้ง มึงแดกเพลิน ไขมันอุดมึงตาย กูสเต็กดิบเลือดซึมขนาดนี้ มึงกินเข้าไป ลำไส้มึงพังอย่ามาโทษใคร กูปีกไก่ซอสเผ็ด เค็มมันเผ็ดครบ ตับไตมึงพังยับ กูเบคอนเค็มทั้งชีวิต มึงแดกไม่หยุดไตมึงทำงานจนพังยังจะกินอีกเหรอวะ กูลำไยไม่ใช่สวิตช์เปิดปิด บังคับออกนอกฤดูต้นกูพัง ได้รอบเดียวแต่เสียทั้งสวน คุ้มไหมล่ะ กูเงาะไม่ใช่ตุ๊กตาโชว์ขน ดูแต่เปลือกต้นโทรมทั้งสวน โง่หรือแกไม่รู้ กูกล้วยไม่ใช่ปลา น้ำขังก็ไม่แก้ รากกูเน่าแล้วมึงโทษใคร กูสับปะรดไม่ใช่ของทนมือ ดินกรดก็ไม่ปรับใส่ปุ๋ยมั่วหัวกูเล็กยังมาด่าอีก กูสตรอเบอรี่ไม่ได้อ่อนแอ ปล่อยชื้นปล่อยราแล้วด่าว่ากูไม่สวย กูไม่ได้มายืนเท่ๆ กำลังล้างไขมันในเลือดให้มึงอยู่ จะปล่อยให้ตันต่อ หรือจะช่วยกู กูใบบัวบก กูไม่ได้มาปลอบใจมึง กูมาซ่อมหลอดเลือดที่มึงใช้แดกใช้พัง นั่งเฉยๆแล้วให้กูทำงาน กูกระชายโว้ยเลือดมึงไม่เดิน กูนี่แหละจะลากมันให้วิ่ง อย่าอืดเป็นศพ กูฟ้าทะลายโจรขมใช่ไหมมึง แต่เชื้อโรคมันขมกว่า กูนี่แหละของจริงไม่ไว้หน้ามันสักตัว มะขามป้อม กูตัวเล็กแต่พิษกูแรง ภูมิมึงกากใช่ไหม เดี๋ยวกูอัดให้แน่นจนเชื้อโรคหัวหด ตะไคร้โว้ย ไขมันมึงแน่นจนหายใจไม่ออกถอยไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจัดการให้เอง ร่างมึงขาดสารใช่ไหม กูอัดเข้ากระแสเลือดตรงๆ อ่อนเมื่อไหร่ไม่พัก กูซ้ำจนมึงลุกไม่ขึ้น เจ็บใช่ไหม เพราะมึงปล่อยข้อปล่อยกล้าม เดี๋ยวกูไพนี่แหละทุบซัดบี้ให้มันหาย ไม่หายกูก็ทุบซ้ำ กูขมิ้นชัน ตับมึงอักเสบ กูกดอยู่ แต่ถ้ามึงยังแดกเละ กูก็เอาไม่อยู่จำไว้ กูไม่ได้มายืนเท่ๆ กำลังล้างไขมันในเลือดให้มึงอยู่ จะปล่อยให้ตันต่อ หรือจะช่วยกู กูกระชายโว้ยเลือดมึงไม่เดิน กูนี่แหละจะลากมันให้วิ่ง อย่าอืดเป็นศพ กูไก่ทอด น้ำมันทะลัก มึงแดกไม่ยั้ง ตับมึงไหม้ก่อนกูหมดซะอีก ซี่โครงย่างไฟไหม้ขนาดนี้ หลอดเลือดมึงไหม้ตามกูแน่ กูหมูกรอบ หนังแตกมันเด้ง มึงแดกเพลิน ไขมันอุดมึงตาย กูหมูสามชั้น ไขมันกูอัด มึงแดกไม่หยุด หลอดเลือดมึงจะตันตาย กูสเต็กดิบเลือดซึมขนาดนี้ มึงกินเข้าไป ลำไส้มึงพังอย่ามาโทษใคร กูปีกไก่ซอสเผ็ด เค็มมันเผ็ดครบ ตับไตมึงพังยับ แฮมลมควันนี่แหละตัวดี เคมีอัดทั้งแผ่น ลำไส้มึงพังยาวๆ กูเบคอนเค็มทั้งชีวิต มึงแดกไม่หยุดไตมึงทำงานจนพังยังจะกินอีกเหรอวะ
ดูคลิปจบแล้วขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกับสาระดีๆแบบนี้กับออมมี่ได้ทุกวันกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ